EP นี้เราจะไป
เด้อเนียงเด้อกบตาขาวยาวมันลงไป
เก็บข้างหลังนะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องพอได้หวยนะครับ
เขาเปิดอันไหนอ่ะ
EP นี้เราจะไปชัยภูมิแทนหน่อย
อุ้ย
การที่เธอทำอย่างนี้อ๋อ
โค้กกระป๋อง โค้กกระป๋องเซเว่น
อ๋อ
แล้วลองโค้กกระป๋องไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว original มานั่น
ออลิ
มึงได้ดูไหมรู้ไหม มึงรู้ไหม
รู้
รู้
รู้อะไร
คนชักว่าวพนักงานเซเว่นชักว่าวแตกใส่โค้กกระป๋องแล้วถ่ายคลิปลงไม่มันเป็นข่าว
เอาคือ คิดอะไรอยู่เนี่ย
มันเป็นข่าวเราไม่ได้ดูแต่มันเป็นข่าวดังไง
แต่ว่าในทวิตเตอร์แบบ พนักงานเซเว่นอะ
แต่มันก็ไม่ได้เห็นจริงๆไม่ได้เห็นหมดกูไม่ได้เจอคลิปที่เห็น
เออก็คือ
กูเจอคลิปที่แบบว่าเห็น
รู้แล้วคือที่บอกไม่ได้ดู
กูไปหาแล้วแต่มันไม่เจอจริง
แล้วก็บอกว่าในคลิปแบบไม่เห็นหมด
เออ
ก็แบบดู
นิสัยไม่ดีนะครับคนนี้
Elle veut toujours une Pourtant c'est qu'une gamine, mais comme elle s'ennuie, son de la patine. Moi je voulais m'en aller, ce depuis tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce
Good morning ครับ
Good morning ไม่ได้นอนเลย
ยังไม่แต่งหน้าเลยเหรอ
กูกำลังทำอยู่
เออ
สลืมสลือใส่เป็นฉายา
อรุณสวัสดิ์ครับ
เลยรู้
อรุณสวัสดิ์ครับ ยังหาที่ดูไหม อันนี้ก็เวลาเป็นเวลา 7:46 ครับ หวานกันอีกแล้วเหนื่อย ไปดีกว่า จริงๆเราก็บอกเพื่อนว่าเราอยากไปปิกนิก ลำบากลำบากแต่ดูเพื่อนขนมาแล้ว ทุกคันรถ นึกว่าจะย้ายบ้าน นี่ครับโอ้โห โอ้โห
ยังเหรอ
เออ ดังหนอว่ะพูดออกมาได้
เอาพากลับมาเดิน พระ import จากโคราช
พอเถอะพี่ พอละ เรายังไม่ถ่ายรูปกับช้างเนี่ย ใครก็เที่ยวให้ เหนื่อยเหนื่อยคือพวกคนมีคู่
เนี่ยดูใส่รองเท้ามา ไม่เดินจับมือกัน
ดู ฟิลของเท้าส้นยอกนะครับ การที่พวกคุณทำแบบนี้
อยากล้มคนเดียวเลยจะเอาผมล้มไปด้วย
การที่พวกคุณทำอย่างนี้ นี่ไงเราไม่ได้เอาที่หนึ่งเข้ามาไม่ได้เอาที่หนึ่งเข้ามา
หนึ่งเอ้ยเรามาที่หนึ่งเขามา ที่หนึ่งเขา
นี่ดีกว่าแล้วก็ปลูก ใช่คือแล้วก็
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับๆแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบ จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้นี่แหละจ๊าบของแท้
พี่มือแนะนำมา
แค่นี้ครับ
ใช่สแกนอย่างเดียวเลย ไม่ถามเรื่องสุขภาพผมซักครับ
บัวหิมะ
อ้าวตายดีเหลือเกิน พี่เป็นเรื่องหิว
จะกินบัวหิมะ เฮ้ย
เขาไม่มีร้านอาหารกันเลยหรือไงวะ
เนี่ยพี่ละโมละ
กินอะไรบ้างเนี่ย กิน
ตอนนี้กูจะได้คอนเทนต์แล้วนี่โมโหหิว เพื่อนก็จะแปลงร่างเป็นพญานาค
คนไหนคะ
เหรอ
เพื่อนคนไหนคะที่จะแปลง ดูจะหาง่าย
เออเดี๋ยวร้าน
กินกล้วยกันคนละหวีนะ
อ้าวยอด การที่ฟิวนั่งแบบนี้ ฟิว ถ้าไม่นั่งแบบนั้นล่ะ
คำอะไร
ไม่มีอะไรดอก แบบนี้เหรอเขินจัง
ข้างไหนอ่ะ
คันไหนอะ
แขนเหมือนกันแล้วมารอจังหวะถาม เขามาทำโอยเลยอ่ะ
ขี้แตก
เออพี่แตก
ไม่เป็นไรขี่ในป่าเอาไม้หลุดอยู่แล้ว ไม่เคยหรอ
ไม่ได้
คือสมัยแต่ก่อน
ไม่เคยเอาใหม่เคยแต่ใบใหม่นะ
พี่เอาไม่
เพราะว่าใบนา
ตอนเด็กๆใช่ไม่มี
พี่ทำกางเกงในเช็ดอ่ะ พี่ก็ โยนไปเลย
การที่ท็อกกี้แบบนี้ก็ดีนะ
มันทำให้เราเริ่มปวด แต่ว่าจะไม่ โอ้ย แบบนี้ซื้อมาใส่สวยมาก
ไม่ต้องใส่เพลงประกอบรู้เลย toxic toxic toxic
There's no way I can save me. I really wanna try,
อันนี้คือ
but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tongue. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, give no chance to rebound. I wanna run, but you keep me so tight.
มากางเต็นท์ครับผม
กางเต็นท์เนาะ
ครับผม
คนละ50 บาท250ลด30 บาท280
มี
เก็บข้างหลังเลยค่ะ
เก็บข้างหลังนะ
บอก ข้างหน้า
จอด
พูดไปเพื่อนก็ชอบใจ
วันนี้คุณทำหน้าที่อะไรครับ นี่ไงสถานคนกลางเต็นท์นี่นะ
ตอนกลางไม่ถ่ายตอนทำมันไม่ถ่ายตอนเล่นถ่ายจัง
มันบ่ายหนึ่งแล้ว
หยุดตื่นแล้วปิดหนก โอเค เอาเป็นแบบนี้วะ ติดอะไรมาเนี่ย
I'll imagine we fell in love on up under moonlight skies with you. I think I'll picture us, you with the waves, the ocean's colors on your face. I'll leave my heart.
นี่เวลากี่โมงแล้วครับ5 โมงพอดี เรากำลังเดินกลับ เพื่อไปดูพระอาทิตย์ตก ที่แคมป์ เรากำลังจะไปถ่ายสะพานด้านล่างนะครับ ตกแล้วมันตกแล้ว ไม่ทันหรอก สัตว์เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห สะเทือนเลยนะ โอ้ยดิปายา ตะโกมาก โอ้โหสวยมาก
ลงไปได้ ลง
ลงคอ
ซอฟต์นี้ซอฟต์นี้อย่างนี้เลย พี่แจม แม่ล่ะ
กับข้าวเราในวันนี้ครับ พัพยาป๊อกป๊อก
ฮัลโหล
พอพยาชึบชึบ
โอ้เน็ตไม่ดีฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
เน้นผงชูรส
ไม่เน้นอร่อย เน้นผมร่วง
โอ้โอ้โอ้ต่อยปาก